แกงไตปลา โขลกตะไคร้ใส่อีกพี่น้อง โขลกตะไคร้เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกแกง ในพริกแกงก็มีเลยล่ะพี่น้อง พริกแกงปักษ์ใต้ แกงไตปลาเนาะ มันจะมีพริกไทยดำ ขมิ้น เฮาเอาตะไคร้โขลกใส่อีก ให้มันหอมพี่น้อง ใส่ตะไคร้ได้หลายให้หอมพี่น้อง พุ้นน่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง โอ้ย ครกหน่อย ว่าสิไปซื้อครกยามใดก็บ่ได้ ไปซื้อครกมาอีก ปุ่ม
รถก็มา
แกงไตปลาพี่น้อง โขลกพริกเสร็จเรียบร้อย พริกแกงไตปลาแมงวันเด้อ กะสิแมงวันเนาะ อยู่เมืองนอกเมืองนา <laughs> นี่ ปลาซาบะย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็มีหน่อไม้ต้ม มีมะเขือ มีฟักทอง มีถั่วฝักยาว แกงหม้อใหญ่ๆ นี่ละ ชะอม สะตอบ่มี ใส่ชะอมเอา เอาบักอึกับบักถั่วลงมา แกงไตปลาเขาใส่พร้อมกันหมด เสียบทุกอย่างเลย เต็มหม้อไอ้ย่าพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ
คือเก่า คือเก่า
เอามา บักเขือก็ลงมาโลด เต็มพี่น้อง พริกแกงลงมาบาดนี้ ถ้าพี่บ่ได้เอามาบ่ได้เอา ไม่ต้องหมดนะ รอก่อน เดี๋ยวก่อน เอาลงไปอีกครึ่งหนึ่ง ให้มันเหลือหน่อยหนึ่งก่อน ลองเบิ่งก่อน ปลาสิข้น พอก่อน แกง สูตรของแม่น้องเครี่เองนะคะ สูตรใครสูตรมันนะคะ แกงไตปลา นี่ มันสิเผ็ดบ่ มันใส่อีกนิดเดียว พริกแกงมา เอามันเผ็ดๆ นี่แหละ
ป้าบ่เพิ่มพริก
ป้าบ่ได้เพิ่มพริกเด้ แต่ว่าพริกนี่มันเผ็ดอยู่แล้วนะ เพิ่มแต่ตะไคร้ พอก่อน มีบ่ มันมีแล้วในหั้นหลายแล้ว ข้อยเบิ่ง คันบ่เผ็ด เฮาจะค่อยเอาลงใส่อีก เดี๋ยว ไตปลาสองขวด ต้องให้ถึงน้ำร้อนมันจั่งสิเปื่อย มา เอาลงอีกเด้อ โอ้ เหี่ยซะเนาะ
ไม่ใส่
เออ นั่นน่ะ พอไป ไป ไตปลาสองขวด แกงหม้อใหญ่เลย ใหญ่ปลา ปลา ใส่ปลาไปพี่น้อง เต็มอัญญาเลยหม้อ แซ่บๆ เด้อพี่น้อง มาเด้อ ใส่น้ำตาลลงไป จะใส่รสดี ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่รสดีเอาพี่น้อง จะไม่ใส่ชูรสนะคะ ชูรสมีในรสดีแล้วค่ะ นี่ ปรุงเรียบร้อย มันก็จะแซ่บป่ะพี่น้องนะ มีแต่เนื้อปลา อันเนี้ยอะไร ใบมะกรูดบ่ทันได้เอามาใส่ ใส่ชะอมลงไป เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ นัวดี จี๊ดจ๊าดอีก ย่างปลาเอง โขลกพริก ใส่ตะไคร้ เพิ่มตะไคร้อีก แซ่บแซ่บพี่น้อง แกงไตปลาค่ะ แซ่บๆเด้อค่ะเด้อ ให้มันกินเลย ว้าว แกงไตปลาเป็นตาแซ่บพี่น้อง แดดกะส่องเนาะ มันสิได้แกงหน่อยบ่ยายหอย คันได้แกงแหละเนาะ แกงไตปลาค่ะ แกงไว้หลายๆมื้อนี่แซ่บเด้นี่ เห็นบ่ปลาย่างนี่มันเป็นตาแซ่บนี่ แซ่บพี่น้อง แซ่บๆ กินกับขนมจีนก็แซ่บเด้ นี่เบิ่งน้ำมันข้นดีวะ มาเด้อพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว แกงไตปลาค่ะ แกงเองกินเอง ทำเองกินเอง นักเลงพอ เพิ่นว่า บ้าโถ พูด ฮ้อนๆ พี่น้อง แซ่บๆ มาเด้อ อุ้ย ฮ้อน ปลาพี่น้อง ปลา ปลา ปลาตึกมาจากนาเนาะ เบิ่งว่า งามๆ เลย เบิ่งว่า โอ้ย ปลา อุ้ย เบิ่งว่า ปลาตัวใหญ่แฮงเนาะ ปลานิล เอ้า ตกใจ <laughs> พุ้นน่ะ ยายหอย เบิ่งว่า ปลาครับปลา สิเฮ็ดแบบใดกินลาบตัวเนาะ เฮ็ดลาบผักมุนๆ นี่ มันบ่ได้กินเด้ สองสามมื้อเด้ จะบ่ฟังเสียงมันบ่ ฮ้ายกว่าแม่เผิงเลย